สวัสดีครับ คนอาจจะไม่รู้นะว่าผมคือใคร แต่ว่าผมจะบอกง่ายๆครับ ชื่อผมคือแจ๊คครับ ไม่ใช่ครับ แจ๊บครับ แจ๊บ ตอนนี้ผมอยู่ลอนดอนครับกำลังเรียนศึกษาอยู่นะที่ลอนดอน คนอาจจะรู้จักผมผ่าน TikTok ผมที่มีคนตามมัน 150,000 คน ซึ่งก็ทำเกี่ยวกับชีวิตผมนั่นแหละ ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะทำ YouTube ครับ ผมว่าวิดีโอแรกมันสำคัญมาก และผมก็มีโอกาสที่จะได้ไปดูบอลสดๆครับ Champions League ครับ และผมเชียร์ Man United นะ ได้ไปดูแมตช์วันพุธครับ Manchester United จะแข่งกับ Villarreal ครับ ที่โอลด์ทราฟฟอร์ดครับ ซึ่งวันนี้วันที่ 27 ครับ วันจันทร์นะ วันนี้วันจันทร์ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้วันจันทร์ ผมจะต้องไป Manchester วันอังคารครับ ซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูว่าการแข่งบอลระดับทวีปยุโรป Champions League จะเป็นยังไง และผมก็โชคดี เช่นเคยครับที่ได้นั่งชิดติดขอบสนามเลยของโอลด์ทราฟฟอร์ดครับ ดินแดนแห่งความฝันนะครับผม โอ้โห สุดยอด ก็นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าก่อนเกมเป็นไงหลังเกมเป็นไง เผื่อว่าผมอาจจะวิ่งลงไปดึงกางเกงโรนัลโด้ก็ได้ ใครจะไปรู้ครับ ก็เดี๋ยวลองติดตามกันเลยนะครับ ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมผมถึงมาเปิดในห้องน้ำแต่ว่าต้องแตกต่างครับ โลกนี้มันต้องมีความแตกต่างนะ ตอนนี้ผมอยู่บนรถไฟ อีกประมาณชั่วโมงนึงน่าจะถึงครับ ก็ผมเดินทางด้วย Great Western Railway ครับ ก็คือเหมือนหัวลำโพง เหมือนรถไฟหัวลำโพงบ้านเราอะไรเงี้ยผมไม่ได้แบบอุจจาระหรือปัสสาวะนะครับ ผมแค่มานั่งคุยกับทุกคนครับ มาปฏิญาณครับนะ ตอนที่เข้ามาก็จะสแกน เขาจะสแกน QR code ครับ ก็คือไม่มีบัตรเป็น physical ไม่มีบัตรแบบเป็นบัตรอะแต่ว่ามันอยู่ในโทรศัพท์ทุกอย่างแล้วเขาก็จะสแกนผ่านโทรศัพท์ ทุกอย่างง่ายดายไปหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ Manchester นะครับ
Hyde Central, Woodley, Romilly and.
สวัสดีครับ วันนี้ก็ถึงโรงแรมเรียบร้อยนะครับผมที่ Manchester ครับนี่ครับ นี่คือวิวครับ ซึ่งเงียบมากครับ เงียบมากครับถ้าเทียบกับลอนดอนนะเงียบมาก ผมมาครั้งที่สองแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเกมแมนยูจะเป็นยังไงนี่ผมใส่เสื้อ ทีมที่เก่งที่สุดในโลกครับ ผมอยู่กับเพื่อนผมแซกกับไรอันครับเผื่อสาวๆคนไหนโสดครับเพราะโสดทั้งคู่นะเผื่อทุกคนจะ เผื่อใครจะอยาก hit up ก็ hit up ได้ครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ คือเป็นลูกครึ่งครับ ลูกครึ่งนะ ใครติดต่อได้ติดต่อครับ ลูกครึ่งสิงคโปร์อังกฤษนะครับผม Ryan Zach you're gonna get hate comment bro แซกเป็นคนสิงคโปร์
Please help, I'm
ตอนนี้ครับ ตอนนี้ตี 4นะ เพิ่งโดนเตะออกจากห้องครับ เพราะว่าเขาห้ามนอนสามคนครับ เพราะว่ามีแซกกับไรอันครับ นอนไม่ได้ก็เลยต้องจองห้องใหม่ครับ กับไรอันครับสองคนครับ นอนกับเราครับ ก็เลย ตอนนี้ตี 4ครับ ต้องนอนแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ฝันดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผม ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ ก็อย่างที่รู้กันครับ เมื่อวานนอนตี 4ครับ เพราะว่าโดนเตะออกจากห้องครับ เขาบอกว่าห้ามนอนเกินห้องละสามคน เพราะว่าเผื่อเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ เราจะวิ่งหนีกันไม่ทันนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ห้องแซกครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยจากเพื่อนครับ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เมื่อวานก็จ่ายไปคนละ 40 กว่าปอนด์ครับ ซึ่งตกโดยประมาณ 2,000 บาทครับ ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะ แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้เรามาเชียร์ทีมที่เรารักครับ เราต้องอย่าเพิ่งท้อแท้ครับ อย่าเพิ่งเสียใจติดตามกันครับ
Okay, enjoy the match, lads. I'll look out for you on the pitch.
Take for us.
Oh my god.
ตอนนี้ในสนามนะครับ อีกชั่วโมงหนึ่งน่าจะเริ่มครับ ตอนนี้อยู่กับแซคครับ กับไรอันครับไรอัน มาก่อนเวลาชั่วโมงหนึ่งครับ ตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งครับ เกมเริ่ม2 ทุ่มนะ คนก็ยังไม่มาครับ วันนี้ได้ข่าวว่าที่นั่งเต็มหมดเลยครับ 75,000 คนนะ ก็ตื่นเต้นมากครับ ไม่เคย เห็นอะไรที่มันสวยขนาดนี้ครับ สวยขนาดสวยมาก สวย พูดออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ครับ แต่ว่ามันสวยจริงครับ ลองไปดูบรรยากาศกันครับ They're coming here, they're coming here.
Running down the way.
Viva Ronaldo! ก็อย่างที่เห็นนะครับ โดยิงนาทีสุดท้ายครับ สุดยอดมากครับ ตอนนี้เพิ่งเกมจบครับ บรรยากาศสุดยอดมาก สุดยอดมาก โดยิงนาทีสุดท้ายสุดยอดมากครับ ทุกคนร้องซื่อกับ Viva Ronaldo Viva Ronaldo อย่างเดียวเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ Manchester United ครับ สุดยอดครับ ทีมที่เก่งที่สุดในโลกครับนะ ทีมที่เก่งที่สุดในโลก ซื่อ ซื่อ ซื่อ
We're now approaching Hillsborough.
ก็ จบ vlog แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เราไปแมนเชสเตอร์วันที่ 28 วันอังคาร ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนิด ๆ ไปถึงแมนเชสเตอร์พิกคาดิลลี่แล้วไปดูบอลในวันพุธที่ 29 ครับ ดูโรนัลโดยิงนาทีสุดท้าย แมนเชสเตอร์เฉือนชนะ Villarreal 2-1 ครับ ไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วครับผม เหมือนทุกอย่างเขียนสคริปต์เอาไว้ เหมือนทุกอย่าง โดน กำหนดไว้แล้วครับ มันเป็นอะไรที่เราฝันไว้ คอบอลฝันไว้ว่า อยากเห็นโรนัลโดยิงถอดเสื้อแล้วก็ นาทีสุดท้าย ก็ อย่างที่เห็นครับ สุดยอดมาก ไม่รู้จะบรรยายออกมาจะเป็นคำพูดยังไงนะครับ แต่ว่านอกจากคำว่าสุดยอดนะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ แล้วก็นี่คือ IG ของผมครับ ฝากติดตามนะครับ และนี่ครับ TikTok ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อยากให้ทำอะไรในลอนดอนหรืออะไร หรือในอังกฤษอะไรก็แล้วแต่ คอมเมนต์ข้างล่างเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะ ฝากด้วยครับ